ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 19 พฤษภาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ใน1โครินธ์บทที่ 13 ข้อที่ 12 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพราะว่าบัดนี้เราเห็นสลัวสลัวเหมือนดูในกระจก แต่เวลานั้นจะได้เห็นพระพักตร์ชัดเจน เดี๋ยวนี้ความรู้ของข้าพเจ้าไม่สมบูรณ์ เวลานั้นข้าพเจ้าจะรู้แจ้งเหมือนพระองค์ทรงรู้จักข้าพเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ 29 ข้อที่ 11 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ขอพระเจ้าประทานพระกำลังแก่ประชากรของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรแก่ประชากรของพระองค์ให้มีสันติภาพ อาเมน พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้และถ้อยคำของพระองค์นะครับ ได้บันทึกในวันต่อวันไว้ว่า เราอยากให้เจ้ารู้เหลือเกินว่าเจ้าปลอดภัยและอยู่ภายใต้การปกป้องของเรามากแค่ไหน แม้เจ้าอาจไม่รู้สึกเช่นนั้น แต่นี่คือความจริง เจ้ากำลังอยู่บนหนทางไปสู่สวรรค์ และไม่มีสิ่งใดที่จะมาขัดขวางไม่ให้เจ้าไปถึงที่หมายนั้นได้ ณ ที่นั่น เจ้าจะได้พบกับเราหน้าต่อหน้า และความยินดีของเจ้าก็จะเอ่อล้นด้วยความสุขที่ไม่อาจหาสิ่งใดในโลกมาเปรียบได้ เราไม่เคยห่างไกลไปจากเจ้าเลยแม้กระทั่งเดียวนี้ และถึงแม้ว่าเจ้าจำต้องมองหาเราด้วยสายตาแห่งความเชื่อ เราก็จะยังคงเดินไปด้วยกันกับเจ้า จนกว่าจะสิ้นยุค และตราบนิจนิรันดร์ แต่ถึงกระนั้นก็ดี คำสัญญาถึงการสถิตอยู่ด้วยของเรา ที่ให้ไว้แก่เจ้าก็ไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของเจ้าได้ เมื่อใดที่เจ้าลืมว่าเราอยู่ด้วย เจ้าก็จะพบความโดดเดี่ยวและความกลัว ลูกเอ๋ย สันติสุขของเราจะเข้ามาแทนที่ความรู้สึกไม่ดีเหล่านั้น ได้ก็ต่อเมื่อเจ้าระลึกได้ว่า เราอยู่ด้วยกับเจ้าเสมอ ดังนั้นจงฝึกที่จะเดินไปด้วยกันกับเราในทุกๆวัน อาเมนนะฮะก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพรคุณผู้ฟังทุกท่านให้มีความสุข ให้เราได้รับพระพรจากพระองค์อย่างมากมาย ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ
ยงตรง